สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็ได้รับการสนับสนุนอันเป็นอย่างดีจากคุณหยกครับ โดยการสมัครสมาชิกแบบเลี้ยงค่ากระดาษให้ผมนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็ได้รับภารกิจให้มาวาดตัวเอเมอร์นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวละคร original นั่นเองครับนี่ก็เป็นตัวละครที่น้องหยกเป็นคนออกแบบเองนะครับ แต่ต้องมาวาดในสไตล์ของผมนะ <laughs> ซึ่งผมก็ได้รับการอนุญาตมาแล้วนะครับฉะนั้นก็จัดไปเลยครับ โดยการวาดทรงกลมนะครับ แล้วมีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกครับ แนวนอนคือเส้นตา แล้ววาดโครงหน้าอย่างนี้เลยนะครับ ภาพที่เห็นอยู่ทางซ้ายบนนะที่ผมจะแปะเอาไว้นะนั่นก็คือน้องเอเมอร์นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาวาดเอเมอร์กันนะครับ นี่ อาจจะวาดให้มันคล้ายๆนะแต่อาจจะไม่เหมือนหมดนะ เพราะว่าถ้าเหมือนหมดมันก็ไม่ใช่สไตล์ผมครับ <laughs> นะนี่ผมก็จะวาดตานะ แต่โดยรวมๆก็จะวาดให้มันคล้ายๆนะ แต่หน้าตาอาจจะต่างไปนิดนึง นี่ตาผมก็จะโค้งๆคล้ายๆกันเลยนะ แบบนี้เลย แล้วก็จมูกก็กลมๆนะครับ แต่ผมจะรีๆแบบนี้ครับ เหมือนใจแอนนิดนึงครับ หน้าก็จะบานๆนิดนึงนะครับนี่ประมาณนี้เลย บอกเลยครับผมจะวาดให้มันแบบมีแววตามุ่งมั่นเป็นนักสู้นะครับ นี่กลมๆ นี่ เวลาเราวาดสายลวกเนี่ย เราจะต้องวาดหน้าตานะ ให้มันสำคัญที่สุดนะ ให้มันดูแบบไม่ใช่ให้ดูสวยหรือดูหล่อดูอะไรนะ แต่ว่าต้องให้มันดูแบบ หน้าไม่เบี้ยวนะครับ ให้มันดูแบบดูดีที่สุด นี่คมชัดด้วย ผมวาดปากยิ้มๆเลยครับ เพราะเท่าที่ผมอ่านประวัติมาแล้ว character ของเอเมอร์เนี่ยต้องเป็นคนที่แบบ ทะเยอทะยานนะมั่นใจในตัวเองสูงนะแล้วก็มีความร้อนแรงดุจดั่งพระอาทิตย์นะครับ นี่ตรงนี้มีหน้าบางนิดนึงนะครับนี่ยาวๆแบบนี้ เป็นไงครับ แค่หน้าตาก็ไม่เหมือนแล้วนะ <laughs> นี่คิ้ว ไม่ใช่ว่าหน้าตาไม่เหมือนนะอารมณ์ใบหน้านี่เริ่มต่างกันแล้วครับ นี่เวลาวาดนี่ผมต้องใส่ feeling นะครับมันไม่ได้หน้านิ่งนะครับนี่จัดเลยครับ เดี๋ยวดูครับว่าเอเมอร์เวอร์ชั่นผมกับเวอร์ชั่นของคุณหยกนี่จะต่างกันขนาดไหนนะครับผมว่าต้องต่างกันฟ้ากับเหวแน่เลยอ่ะ <laughs> นี่อันนี้คือทรงของหัวนะครับจากนั้นเรามีเส้นหน้าผากแล้วมีเส้นของหัวแล้วก็เติมทรงผมได้เลยนะครับนี่ผมก็ประมาณนี้เลยครับ อย่างหล่อครับ อันนี้คือโครงของเส้นผมนะครับ ที่ทำให้หัวไม่ผมไม่ติดหนังหัวนะครับ นี่คือทรงผมด้านข้างครับ แบบนี้หน่อยแล้วครับ ลักษณะเด่นๆของทรงผมก็คือผมมันจะม้วนขึ้นไปนะครับม้วนขึ้นตามเลยครับ ฟืบ คือบางอย่างเวลาเราจะวาดออกมาเนี่ยเราจะต้องมีบางส่วนที่ตามเขาเหมือนกันนะถ้าไม่ตามเดี๋ยวก็จะดูไม่ออกว่าผมวาดตัวอะไรนะ ฉะนั้นก็ต้องมีบางอย่างที่คล้ายๆเนี่ยอย่างเช่นทรงผมเนี่ยครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่แล้วก็มีหนวดแมงสาบสักหน่อย ของคุณหยกเขาเล็กๆของผมนี่เบลเลอร์เลยครับ <laughs> ใหญ่ๆนี่แสดงถึงความมั่นใจนะครับสดใสร่าเริงมั่นใจ นี่ประมาณนี้ หัวออกเหลี่ยมๆหน่อยเพื่อความเท่ครับ ฟืบ แล้วก็มีตรงนี้ เติมความชัดให้กับใบหน้านะ <laughs> ดูแล้วสดใสร่าเริงเลยครับ นี่ เป็นไงเล่าโหอย่างเฟี้ยวนี่ประมาณนี้เลยครับ สำหรับไอประวัติของเอเมอร์นะครับนี่ตัวเอเมอร์นี่ก็จะอายุประมาณราวๆ14 ปีนะครับมีน้องด้วยนะครับน้องชื่อซีโน่นะครับเป็นไรเดอร์ แล้วก็ส่วนตัวนี่ชอบเลี้ยงแมวนะครับตรงข้ามกับผมนะผมไม่ได้เลี้ยงแมว <laughs> ผมเลี้ยงนก <laughs> ชอบกินข้าวผัดแล้วก็น้ำเปล่านะโอ้อันนี้เหมือนผมเลยนะผมเนี่ยทำข้าวผัดกินเองประจำเลยนะอันเนี้ย สีที่ชอบก็คือสีแดงนั่นเองนะครับโอ้โหเป็นคนร้อนแรงนะครับส่วนของผมนี่คือสีน้ำเงินนะ <laughs> สีน้ำเงินกับสีฟ้านะตามสัญลักษณ์นกเลย แล้วก็ชอบเล่นฟุตบอลครับ สำหรับเอเมอร์นี่ชอบเล่นฟุตบอลนะครับกับ เอเมอร์นี่ก็ไม่ค่อยชอบผู้หญิงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าชอบคนที่อ่อนโยนนะนี่คือนิสัยส่วนตัวของซีโน่นะครับ ซึ่งของผมนี่บ้าผู้หญิงนะต่างกันเลยนะ <laughs> ว่าเรามาวาดกันต่อดีกว่านี่คือประวัติคร่าวๆของน้องเอเมอร์นะครับ อันนี้คือท่านะที่ผมวาดนะครับ หากเราสามารถวาด anatomy ได้นะครับเราก็จะสามารถกำหนดท่าทางเองได้ตามใจนึกนะครับนี่ผมก็วาดตามใจนึกของผมเลยนะนี่ผมจะจัดท่านะครับ คือเนื่องจากว่าประวัติของน้องเขาเป็นคนที่ชอบเล่นฟุตบอลนะครับ แต่ภาพที่ผมวาดตอนนี้เขาไม่เล่นฟุตบอลแล้วนะครับแต่เขาจะมาเล่น BeyBlade นั่นเองนะครับลูกดิ่งสะท้านโลกนะครับ เฮ้เล่นตามเทรนด์สมัยนิยมนะครับอายุ 14 ปีนี่แหม ไปเล่นฟุตบอลนี่มันอย่างเดียวมันน่าเบื่อนะครับตอนนี้เขาก็เลยเปลี่ยนหันมาเล่นเป็นเบเบลดนะครับ แล้วเบเบลดนี่รู้สึกภาคล่าสุดเป็นภาค X หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่น้องเอเมอร์นี่เบเบลดภาค S นะครับ <laughs> เวอร์ชัน S สุดติ่งครับนี่ตอนนี้เราก็ออกแบบโครงท่าทางที่กำลังเล่นเบเบลดได้แล้วครับที่เหลือคือแต่งเติม detail รายละเอียดครับ ชุดของเอเมอร์นี่ก็จะเป็นแบบ เสื้อ hood นะครับ มี hood คลุมหัว ผมก็วาดตามเลยครับ ประมาณนี้ อ๋ออย่างเท่ครับ ดูท่านี่กำลังออกท่าเลยนะ คือกำลังออกท่าสตาร์ทของเบเบดนะให้นึกภาพได้เลยนะนี่ผมจะวาดท่านั้นแหละ อ๋อ ตรงนี้ก็มีซิปสักหน่อย มาแล้วก็เติมเสื้อครับ เสื้อก็จะประมาณชุดกันฝนนะเนี่ยประมาณนี้ ฟุบโอเคเนี่ยเหลาๆหน่อยครับให้มันพองๆดูว่ามันหล่อได้เข้ารูปหรือยังครับ เติมแขนมาครับแขนเสื้อให้มันพองๆนิดนึง เติมระยับ นี่ เฮ้ยไม่ได้ผมลืมไปนะครับ คือคุณหยกเขาได้วาดน้องเอเมอร์นี่หลายภาพนะผมเห็นเขาต้องใส่นาฬิกาด้วยนี่ ผมดันลืมวาดนะครับ เดี๋ยวนะขอขยับก่อนครับ ใส่นาฬิกาวินเทจนะครับ อย่างเฟี้ยว นี่ประมาณนี้ครับ นี่แล้วก็เป็นตรงนี้เป็น แขนยาว มืออีกข้างนี้กำลังจับนะครับจับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมก็ไม่เคยเล่นเบเบดนะ มันจะจับไอ้ที่ดีดนะครับดีดลูกดิ่งเนี่ยมันจะคล้ายๆเป็นปืนเลยนะครับแต่มันเป็นที่ดีดนะ มาเดี๋ยวเราจำลองก่อนครับ ตอนนี้ต้องเล่นเบเบดลูกดิ่งสะท้านโลกนะ สะเทือนโลกา <laughs> ปั่นแบบมันจะเป็นอะไรนะลูกข่างอารมณ์คล้ายๆลูกข่างปั่นแล้วชนกันนะ ใครไม่ออกนอกกรอบก่อนคนนั้นชนะนะครับ โอ้โหนี่ครับ เวลามันชนกันมันจะได้ฟีลลิ่งแบบ อะไรนะไก่ชนอะไรทำนองเนี้ยป้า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 จนกระเด็น บางทีนี่ผมเห็นชนกันทีนี่ก่อเกิดแตกกระจายเลยนะครับ เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมาก นี่แล้วตาสัญลักษณ์ตรงนี้นี่ก็เป็นอีโมจินะครับนี่โคตรเท่ ต่อไปก็เป็นลายนะครับลายสายฟ้าครับ ฉายาของน้องเอเมอร์นี่บางทีก็น่าจะได้เรียกว่าฉายาสายฟ้าสีแดงนะครับ หรือ สายฟ้าฟาดสีแดงนั่นเองนี่ <laughs> เวลาปล่อยลูกดิ่งทีใดนะจะเป็นลูกดิ่งสีแดงแล้วมีสายฟ้ารอบตัวนะครับ เป็นอะไรที่โคตรเท่ครับ นี่ครับ เชือกมันยังเป็นรูปสายฟ้าเลยนี่ผมให้มันปล่อยยาวพลิ้วมาเลยครับ ตามแบบเป๊ะ สายฟ้าจึ๊ก นี่ประมาณนี้เลยครับ ดูท่าเอาจริงเอาจังงานนี้นี่คือลูกดิ่งสะท้านโลกแน่ <laughs> สวย มาวาดมืออีกข้างนะครับ มืออีกข้างนี่ ผมจะวาดให้แบบมันกำลังดึงเขาเรียกว่าอะไรนะดึงสายอ่ะ ดึงสายจากปืนที่ดีดลูกดิ่งอ่ะเนี่ย ขอโทษทีนะผมไม่รู้จักว่ะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะ ไม่เคยดีดเหมือนกัน นี่ครับตัวนี้จะเป็นสาย เดี๋ยว นิ้วโป้งมันไม่ล็อกไว้เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวขอให้นิ้วโป้งนี่มาหนีบใกล้ๆหน่อย เอาวาดใหม่เลยนะครับ เนี่ย นี่ คือมันจะเป็นคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น เหมือนเป็นสลักอะดึงออกมาปุ๊บเสร็จแล้วมันก็จะไปเหมือนซิปลูดฟืบแล้วลูกดิ่งก็จะกระเด็นออกมานะครับเนี่ยประมาณเนี้ยผมไม่รู้เรียกว่าอะไรวะ เนี่ย นี่โค้งๆมาเลยนะเพราะมันกำลังดึงนะ ฟึ่ม สายฟ้าหน่อยครับนี่ให้สมฉายาสายฟ้าฟาดสีแดงนะครับเอเมอร์สายฟ้าฟาดสีแดงโหชื่อโคตรเท่ <laughs> นี่ โอ้โหได้ feel อ่ะ เนี่ยครับ พอเราวาด acting เนี่ยคืออารมณ์มันมานะมันได้มากกว่าที่ยืนนิ่งๆยืนเฉยๆนะยืนเก๊กเท่อะไรเงี้ยอันนี้คือยืนแบบ ยืนกำลังเล่นเลยอ่ะ feel แม่งก็มาเลยนะ <laughs> คืออารมณ์ตอนนี้ผมวาดผมเหมือนไปเล่นลูกดิ่งแทนเลยนะเนี่ย อันนี้เราก็จะมาวาดรองเท้านะครับ รองเท้านี่ผมก็ให้เป็นรองเท้าแบบ เฟี้ยวๆเลยอ่ะรองเท้าติดอะไรอ่ะติดกันชน นี่วาดจัดไปครับ เสร็จแล้วก็เป็นรูปรองเท้านี่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสายรัด ก็อย่างนี้เลยครับจึ๊ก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 ปาดมั่วนี่เท่ต่อไปก็เป็นกันชนนี่กันชน เหมือนกันชนรถยนต์ครับแต่นี่เป็นกันชนรองเท้า ให้แบบอารมณ์อนิเมะนะครับเนี่ย <laughs> อนิเมะเบเบครับเนี่ยสวย เติมไปเท่โคตร ยังหล่อนะภาพนี้ <laughs> โหดู อันนี้คือข้อได้เปรียบของสายลวกนะครับ เนื่องจากต้องวาดปริมาณมากๆเยอะๆแล้วก็วาด anatomy บ่อยๆนะมันทำให้เกิดความชำนาญนะเราสามารถร่างท่าทางตามใจนึกได้เหมือนเรามีโมเดลแล้วก็สามารถขยับท่าทางได้นะแบบคล้ายๆ action figure นะอย่างนี้เลยนี่ <laughs> เป็นไงครับออกมานี่ท่านี่โคตรอลัง นี่เชือกรองเท้าใส่ก่อน นี่ ฟึบโอ้โห นี่ดูท่าซะก่อน <laughs> ว่า สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือลูกดิ่งสะท้านโลกนะครับ นั่นก็คือเบเบดนั่นเองนี่จัดไปเลยครับมาส่งกงล้อแล้วแล้วก็เป็นคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรลูกข่างลูกดิ่งอะไรเงี้ยนี่ แหลมๆเป็นกรวยเลยครับแล้วกำลังหมุนดิ่งด้วยความเร็วสูงความเร็วเกือบเหนือเสียงนะครับ โอ้ยเวอร์ไปเปล่าวะ <laughs> นี่ ว่าแล้วก็มีเกราะเป็น thunder นะครับ วาดเป็นไฟฟ้าเดี๋ยวผมวาดไปคร่าวๆก่อนแล้วกันนะพี่น้องนี่ คือผมอาจจะยังเรียงไม่สวยเดี๋ยวค่อยไปเรียง นอกรอบแล้วกัน เนี่ยให้เป็นรูปสายฟ้านะ คือเวลาวาดสายฟ้าแบบง่ายๆคือเราต้องเปลี่ยนมุมนะนี่ผมไม่ได้เปลี่ยนมุมเลยดูแล้วงงนะ เนี่ยพยายามให้วาดให้มันกลมๆโค้งๆไปนะ อันนี้เดี๋ยวผมต้องไปแก้ นอกรอบว่ะ <laughs> สายฟ้าผมมั่วไปหมดเลย โอเคไม่เป็นไรครับวาดไปก่อน ให้เข้าใจว่านี่คือลูกดิ่งนะ มันกำลังดีดลูกดิ่งออกมาจากป้อมปืนของเขาแล้วนะครับ นี่แล้วมันก็จะหมุนดิ่งด้วยความเร็วสูง ฟูมแล้วมันจะเป็นรูปสายฟ้าแบบวงรอบแบบนี้นะแบบเนี้ยปัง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  เนี่ย ผมงงเหลี่ยมมุมนะ ช่างมันนะครับเดี๋ยวผมไปแก้นอกรอบนะกัน เนี่ยแต่ให้ความรู้สึกแบบว่าเวลามันหมุนลูกดิ่งแล้วมันมีสายฟ้ารอบทิศนะสี่ทิศอย่างนี้เลยครับเฟียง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  เนี่ยครับ ฟูม นี่เนี่ยมันหมุนดิ่งออกมาครับด้วยความเท่ครับแล้วก็มีสายฟ้ารอบตัวไปเลยปลาบปลาบ โอ้ถ้าเล่นอย่างนี้ของจริงนี่ผมว่ามันเลยอะฟ้าวโอ้ยมันจะเฟี้ยวไปไหนวะเนี่ยโคตรเท่ หน้าเฟี้ยวๆหล่อๆใช้ blush ปาดบางๆอยากให้ผิวเนียนใช้ครีม base ไถอีกชั้นเฉดเงาใช้ orange แบบง่ายๆเรียบๆลูกผู้ชายตัวจริงใช้ brown เพิ่มความเข้มของผิวดั่งลูกผู้ชายแต้ม yellow ราวกับแสงสายฟ้าฟาดละเลง chestnut แบบไม่ต้องเกรงใจใครยกเว้นแสงขาวที่ต้องเว้นเพื่อประหยัดสีก็พอทนุถนอมสีไม้ต้องใช้ brown ochre ทับให้มันคุ้มชุดสดสวยด้วยสี orange เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้นเอเมอร์ชอบสีแดงก็ถม red ทับให้เท่ดังใจไปเลยระบาย mortar ให้ดูมีเสน่ห์ที่ปลายกระบอกจบด้วยสีดำแท้ๆงานนี้ลูกดิ่ง BeyBlade S สถานโลกขอถามแบบฉลาดฉลาดสักนิดสงสัยว่าเบเบดนี่ลูกดิ่งหรือลูกข่างกันแน่เนี่ย